นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีพี่น้องครับ ฉากที่สองของนิยายกระผมจะนำสายตามิตรรักนักชมมาพบกับสำนักวัดศรัทธาธรรม ซึ่งมีท่านอาจารย์ทองแดงเป็นเจ้าอาวาส ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัย ว่าที่นี่เป็นที่ไหน ทำไมต้องมีนายหนูนุ้ยและมีนายเท่ง พี่น้องที่เคารพรักครับ ที่นี่ก็คือวัดสัทธาธรรมที่ฟ้าชายธรรมรัตน์จากพระมหานครโพประสานประเทศ ได้มาศึกษาเล่าเรียน เพื่อจะนำความรู้ความสามารถกลับไปพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง ที่ศาลาริมชายคลองข้างวัดสัทธาธรรม นายหนูนุ้ยและนายเท่งซึ่งเป็นมิตรคู่หู เพื่อนสนิทมิตรสหาย มานั่งพูดคุยกันจะมีเรื่องอะไรสนทนากันพี่น้องอยากรู้อยากทราบอยากเข้าใจติดตามต่อมาสิครับท่านผู้ชม
อ๋อ อ๋อว่าอ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้หนูนุยกับปอด
อ๋อว่าอ๋อ พี่น้องเออ
เอามือปองอู้กันไอ้หนูนุย
ร้อยกูดิ กูกับมึงไอ้เท่ง ไอ้เท่งเอ้ย ไอ้เท่ง
กูยืนฟังอยู่นี่ เบ่งจังไอ้หนูนุ้ย ประมาณเจ็ด
อ๋อ กูไม่เกี่ยว ลูกพี่กูยัง กูกับมึงไอ้เท่งเอ้ย ไอ้เท่ง
กับไอ้ดีไอ้หนูนุ้ย หนังบุญนายหนังอยู่
เอามือป้องหูกันว่ากูมันยังไง
มึงอย่าป้องไอ้หนูนุ้ย เดี๋ยวยักษ์หลังไปถูกนายโบ้ง นายโบ้งอีทุบเอา
หากกูกับมึงไอ้เท่งเอ้ย สองคนจนอากาศ
จนจริงนะหนูนุ้ย
กูกับมึงสองคนเท่งเอ้ย จนอากาศ ยังสักบาทซื้อเบอร์หมด
เลขไรไอ้หนูนุ้ย
ป้ายทะเบียนรถเกตนั่นแหละ ต่อเช้าลอตเตอรี่มา กูเหมาไว้เม็ด
หวาน อบต. กริมเหมาเม็ดแล้ว
เหมาป้ายทะเบียนรถเกตเนี่ย
ไม่ แกซื้อแต่แกชอบนู่นแหละ
แล้วกัน เฮ้ย ยังสักบาทก็ซื้อเบอร์หมด กูซื้อจนอดข้าวสาร
ซื้อมันร่วงโรด
สมัยนี้ก็ต้นจนกันจาน มีแต่คนว่างงาน เต็มทั้งบ้านเต็มทั้งเมือง
จริงในคนว่างงานเป็น
ถ้าขืนอยู่พันนี้ไอ้เท่งเออ ไอ้เท่ง ไอ้เท่ง ผมไม่ขันนะกับกู
กูฟังอยู่
เฮ้ย ถ้าขืนอยู่พันนี้ไอ้เท่งเออ ผู้ใหญ่ไว้เออ ถ้าขืนอยู่พันนี้ไม่ปีหน้ากับปีนี้
กับไอ้ดี
เฮ้ย ถ้าขืนอยู่พันนี้ไม่ปีนี้กับปีหน้า
ไซไอ้หนูนุ้ย
ต้องทุ่มจอบและทุ่มพร้า
ไซอะ
หันไปหาผ้าเหลือง ควักเนื้อควักตัวกันตะหลวงลุนเนอ กูหากินกันง่ายๆ ใช้ก็ไม่เปลือง กูหาเรื่องยิงแล้วสวด
อ๋อ ถ้าพันนั้นกูบวชกัน
อ้าว ถ้าไปยืนบาตรบ้านไหนไอ้เท่ง
ใช่อะ
เขาไม่หุงข้าว
ใช่แต่เขาไม่หุงข้าว
ถ้าไปยืนบาตรบ้านไหนเขาไม่หุงข้าว กูยืนกล่าวไว้จนได้
อ๋อ ว่าถึงวันใช้ก็กูฉัน พอ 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 พอ
เรียบร้อยแล้วไอ้เท่งเอ้ย ชีวิตไอ้หนูนุ้ย อันชีวิตไอ้หนูนุ้ยเรียบร้อยแล้ว เศรษฐกิจนี้ยุคนี้สมัยนี้ไอ้เท่งเอ้ย อัน เย็ดปอมโควิดรอบสามแล้ว พวกเราเกษตรกรไม่รู้ทำไรดี อัน คนที่ปลูกยาง ราคายางก็ไม่ดี ราคาปาล์มก็ไม่ดี อันนี้ กูก็เย็ดปอมในเป้าไม่สักบาทหนึ่งแล้วแต่ดี
ใจดีพรือไอ้หนูนุ้ย
สังเกตได้อย่างนั้น
ใช่
กูมาปล่อยอยู่นี่ทุกคืนเลยเด่น อัน ให้ไม่สักบาทหนึ่งแล้วไอ้เท่ง แล้วจน จนจริง เย็ดแม่ไม่ทำไร มันจนได้พรือที
ไอ้ไรก็
ว่ากูวันวันหนึ่งเย็ดปอม 24 ชั่วโมง กูทำได้เป็นเนี่ยเท่ง
มึงทำได้เป็น
เออ แต่อย่าใช้กู อันนี้แต่ถ้าใช้กูแค่เดียว อันนี้
ไอ้หนูนุ้ยมันปัญญาจริงดิเย็ดปอม เวลาเขาทำงานกันมั่วแหละหม้อนี้ไอ้หนูนุ้ย เย็ดปอม เขาใช้ไปตัดหยวก ไอ้หนูนุ้ยสูน เขาใช้ไปเอาหมู ไอ้หนูนุ้ยสูน
หมูไม่พักไปเอาไอ้เท่งเอ้ย เขามาบริการถึงที่
หมูใครอะ
หมูน้าบ่าวเลิม อันนี้น้าบ่าวเลิมว่าแกงไอ้แม่กอก อันนี้บ่ต่อน้ำไปทุกมาหมูเย็ดปอมไอ้เท่งเอ้ย ตัวเดียว
ตัวเท่าไหน
นี่
ตัวเท่าไหน
นี่
เติบ เติบจังไอ้หนูนุ้ย
เติบจังเย็ดแม่มั่งหล่อจุดไปขาว่า
พอ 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 ไอ้หนูนุ้ย
เอ้า มึงไม่เชื่อละไอ้เท่ง หมูหลวงเลิม
หมูหลวงเลิมตัวเดียวไอ้เต้าว่างหล่อจุดไปขาว่าจริงไอ้หนูนุ้ย กูว่าไม่จริงอะ
แล้วจริงไอ้เท่ง เย็ดแม่มคอกเต้คูณเต้เม็ดลำแต่มันตัวเดียว หลวงน้ำพารถหกล้อไปทุก
ไปทุกหมู
ไปทุกหมูเย็ดแบบมาหกล้อ ยวบยาบ ยวบยาบนี่ตวงเลยแข้ง
กี่ร้อยโล
800 โล จังหวัดตาวจาโลเล่เลย
อันนี้เอ้ยว่าใจกูเย็ดปอมเล็กหัวค่ำควันหลุดแต่ตรงที่
มึงอย่าแหลงลึงนะเท่งนะ จนอีตายโหงแล้วกู อันนี้ก็นะบุญให้อีทิปแกให้กูเต้ทิปเหล็กเดียวจัดเป็นพระคุณอย่างยิ่ง อัน กูถามมึงสักทีไอ้เท่ง มึงนี่จนกำเนิดว่าจนอุบัติเหตุ
อ๋อ เย็ดปอมเป็นคำถามไปเลย
ว่ามึงนั้นจนกำเนิดว่าจนอุบัติเหตุ
ไหนปันพรือเล่าจนกำเนิดจนอุบัติเหตุ
แต่จนกำเนิดนั้นจนมาเล็กพ่อมึงดู พ่อมึงก็จน แม่มึงก็จน มามึงจนหลาว
อ๋อ นั่นก็เรียกว่าจนกำเนิด
แต่ถ้าจนอุบัติเหตุ อาจจะพอมึงยังเจ้าของลูกที่แต่แรก แต่ว่ามามึงเย็ดแม่มเล่นเม็ดใกล้ไม่เหลือสักตอนหนึ่ง ใกล้ติดตีกลาเปือนไปกัน
อ๋อ ไม่กูพันนั้น กูมาไม่กูจนกำเนิดไอ้หนูนุ้ย กูไม่ได้จนอุบัติเหตุ
พอได้ตูตีกันจน จนดับดิดมุงเมืองไอ้เท่งมึง
เออ จนถาวร
มึงก็จน กูก็จน แล้วตากันทำพรือได้เคยเจอเราแตกเรือ ก็นั่งกับคนรวย อย่านั่งกับคนจนกันหวานตายโหง อันเราไม่ไอ้เท่ง กูบอกมึงรู้เดียว
ใช่
อันถ้าเขาไม่บอกกูไม่ไป มึงนี่ เออ ถ้าเขาไม่บอกกูไม่ไป แล้วเห็นกูเห็นทุกงาน ก็มาบอกกูตั้งเป็นแล้ว อันหนุกกันดีตายทำไมนี่ อันพวกเรามาตั้นนี่ตบโลกต่อลือ อันจะมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสมาชิกสภา อันคนเราก็บอกแล้วไอ้เท่ง ถ้าอยากดังให้ออกทีวี
พันพรือก็
อยากดังให้ออกทีวี
คนเราถ้าอยากดังให้ออกทีวี
อยากเป็นผีให้โดดตึก ว้า ใครอยากนอนดึกให้กินกาแฟ ไม่ใช่กาแฟ ตังก็บริการ กินเอา กินเอาก็ตายโหงได้เหมือนกันแหละ อยากดังออกทีวี อยากเป็นผีต้องโดดตึก ใครอยากนอนดึกต้องกินกาแฟ ใครอยากเล่นแชร์ต้องแขบเบียร์ ใครอยากยังเบี้ยขายยาบ้า แต่ถ้าใครอยากถูกด่าให้เป็นนายก แต่ถ้าใครอยากถูกชก
ใช่
ไอ้เรื่องเพื่อนแหละ
อ๋อ พอ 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 ไอ้หนูนุ้ย
นักการเมืองอย่าไปยุ่งไอ้เท่ง เออ แต่พึ่งได้ก็คือนักการเมืองระดับท้องถิ่น ว้า นักการเมืองที่พึ่งได้ นักการเมืองระดับท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านเรา อบต. ผู้ช่วย ฝ่ายปกครอง ท่านผู้ใหญ่เห็นหน้ากันอยู่เป็นประจำ มึงเห็นไหมนี่ อันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มาหลายคน อันนี้พ่อหลวงเขตแกเป็นคนดี เป็นคนที่มีน้ำใจ อันนี้มาโยไหว้บอน ไม่กี่วันก็ตำหมูกันทุกวัน ก็บอกกูมากินจ้อตีน หนุกกันนี่เด่น มาต้านโยไป แต่นักการเมืองระดับชาติอย่าไปยุ่งไอ้เท่ง
พันพรือ
นักการเมืองระดับชาติ เย็ดปอม ไอ้ต่อหน้าเสียงไหว้โค โค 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 ฮะ เออ เย็ดปอมพอได้แล้วมันไกลเตือน ใจได้ยินแต่เสียงตัวโรอยู่ไหน เย็ดปอมไม่รู้ตัวอยู่ไหน อันในเวลาเสียงมาไหว้ เย็ดปอมกินหลักกิโล อัน จอ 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 วอ วันนี้นักการเมืองที่พึ่งได้ นักการเมืองพวกเรา ไอ้ชู ไอ้ชัย ไอ้ไข่ ไอ้ตี๋ อัน
แล้วมึงมาอยู่นี่หลายวันแล้ว ทางบ้านพันพรือมั่ง
กูทุ่มมาเพแล้วที่บ้านนี่เท่งเออ เย็ดป้อมเมียกูเลิก
มึงเลิกเมีย
เออ นั่นนะ เลิกเมียแล้วกู
ไซที่ได้เลิก
เบื่อได้เมียเหมือนได้เป็ด
พันพรือนะ
ว่าได้เมียเหมือนได้เป็ด
เป็ดนิลจินดา
ไม่ใช่
เป็ดไอ้ไร
เป็ดจะขาด ดินเป็ดจะขาด อันผู้ใหญ่อำนวย ปานดำ แต่งคำขวัญไว้เมียกูแล้ว
<laughs> หรอยแต่ท่านผู้ใหญ่ ตาไม่เมาไม่แหลงปืด อันนี้แต่ว่าพอเข้าปากไปสักแก้วสองแก้วลืมคิด <laughs> ลืมคิดเลยลืมยิก ถึงนั่งไม่ไกลละบาย ถึงกับผู้ใหญ่นวย ไอ้หนูนุ้ยน่านั่ง
ไซที่น่านั่ง
ไม่พักออกเบี้ยแกซื้ออีกเวน <laughs> อันแต่อย่านั่งแก้ว อบต. กลิ่มนะ ใช่ ได้กินกาแฟและ อบต. กลิ่มบริการ ซื้อไหมเท่ง ไปเอาในงานมาให้ก่อน
นั่นผู้ใหญ่นวยแต่งคำขวัญไว้เมียกูแล้ว
แต่งคำขวัญไว้เมียมึง
เออ
ไหนว่าพรือ
เล่นแต่แกง แช่งแต่ผัว กลัวไม่เข้า คว้าวแต่เบอร์ เผลอลักตังค์ ยางไม่ตัด วัดไม่เข้าแค่ แชร์ชอบปลิ้น หมิ่นแค่เสร็จ แล้วก็เป็ดไม่ล้าง อ๋อ นี่มึงรู้ไหมนี่ หว่างนี้กูเมียเป็นราชการแล้วมัน
ไหนเป็นราชการไร
เป็นราชการแล้ว
เมียมึงเนี่ยหนูนุ้ย เบอร์ ป.4 ก็ไม่จบแล้วเป็นราชการพรือ
ราชการที่เหมือนพี่สาวชีผัวผู้ช่วยวิทย์เป็นอยู่นั้น
ใคร
พี่สาวชีผัวผู้ช่วยวิทย์
ชีไหน
ชีอันเนี่ยที่เป็นผัวผู้ช่วยอัน
เมีย
ไม่รู้แต่ทำใจ
ชีว่าพรือ
วิทย์อย่าไปแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
ไหนดูผู้ช่วยวิทย์ อันบางทีผู้ใหญ่นวยสั่งไม่ใช่ทำ แต่ถ้าเมียสั่งหยุดกึบ
ผู้ช่วยวิทย์ไหนไอ้หนูนุ้ย
ผู้ช่วยวิทย์ดูบ้านหลังไม้ยกปืนอยู่ใต้ห้วยบอน ไปหน้าหญ้าดู อันวันก่อนไปหาท่านผู้ช่วยวิทย์ มึง เออ กูอยากแล้วผู้ช่วย เออ
ไม่ขาน
ไม่ขาน กูว่าผู้ช่วยไปไหน พอกูหันไปแลตาหลัง เย็ดป้อมไม่รู้ใครนั่งอยู่กลางบ่อ
ใช่อะ
ใส่หมวกกันน็อก
ใครนั่งอยู่กลางบ่อใส่หมวกกันน็อก กูหันไปแล ตกลงผู้ช่วยวิทย์นั่งซักผ้าเมีย นั่งยี้ ยี้ ยี้ ไหนดูเลยจ้ะ
อย่าใจแกนักเลงจี เออ เอ็นดูแกป้อมแต่แล้วนั่น นั่น เออ
เป็นไอ้ไรหนูนุ้ย
เป็น อสมท.
ไอ้ไรก็
อสมท. ที่เขาได้ เดือน 600 นั้น
อสม. อาสาสมัครประจำหมู่บ้าน
อ๋อ เป็น อสม. เมียกูหรอยตาย นั่นเป็นตำแหน่งเดียวกันเลยกับสาวชี นั่น อสม. ตอน
เป็น อสม.
ไปไอ้หมอหลอกใจเป็นในพวกนี้
ช่วยเรา
เอาหมอว่าไปตรวจลูกน้ำยุงลาย ไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ไป แต่ว่าถือว่าชัดเจนวันนี้ อสม. ตำบลควนหนุนก็มีความแข็งแกร่ง เห็นไหม ก็มีโรงเรียนผู้สูงอายุ
มีโรงเรียนผู้สูงอายุ
เมียกู เย็ดผมบอกเป็น อสม. ไอ้เท่ง มาโบกูตึงเลิน โบว่าพรือ พี่หนูนุ้ย นี่พี่หนูนุ้ยรู้ไหม นี่น้องเป็นข้าราชการแล้วนะ
เป็น อสม.
เย็ดผม นี่ได้เงินเดือนด้วย อันนี้พอเป็น อสม. แล้วก็เรียบร้อยเมียกู ไปแลเท่งที่ในครัว ที่บ้านแววติ๊ก เย็ดผม ก็ว่าน้ำไม่ก็สะอาด อันแต่แรกเย็ดแม่ 8 วันน้ำก็ไม่อาบนะ โยอาบวันหนึ่งแปดหน กินก๋วยเตี๋ยววันสามถ้วย กล้วยสามหวี เป๊ปซี่สามขวด
แตกเลือดออกพรือแต่เย็ดผม
นั่นก็สะอาดมึงว่าเมียกู เย็ดผม ยังกี่หมูกี่หมา บอกกูฉวยช้อนอีกินข้าว ฮะ อันช้อนล้างแล้วไหมอะ กูว่าล้างแล้ว ถึงล้างแล้วก็เชื้อโรคติดอยู่ พาไปลวกน้ำร้อนก่อน นั่นกูไปถึงเอาช้อนแล้วเลย พาไปถึงลวกน้ำร้อน นั่นพอกูฉวยชาม ชามล้างแล้วไหมอะ กูว่าล้างแล้ว ล้างแล้วเชื้อโรคยังติดอยู่ พาไปลวกน้ำร้อนก่อน
เย็ดผม พอค่ำก็เป็นเรื่องไอ้เท่ง ไหนมันเป็นเรื่องพรือ
ไม่เป็นเรื่องพรือไอ้เท่ง เย็ดผม ฝนตกยางไม่ได้ตัด <laughs> ถึงพอยางไม่ได้ตัด กูก็ไม่รู้ทำไร กูตัดเอาเมียในทีนี้ บอกกูทำท่าตัด ถามกู ล้างแล้วไหม
มึงว่าพรือ
กูว่าล้างแล้ว ถึงล้างแล้วก็เชื้อโรคติดอยู่ พาไปลวกน้ำร้อนก่อน เมียเปรตเลยลวกไข่ผัว
ไม่รู้ของผู้ใหญ่ถูกลวกมั่งแล้วไหม
นั่นไปออกกำลังกายหน้าน่ะไม่หนุกอีโต แม่ไม้ก็กลักกลัก วังนี้ก็เต้นในตาใหญ่ได้กันแล้วก็เต้นกันทุกหมู่บ้านไอ้เท่ง เย็ดผมมาตัน ฮับ เอ็นดาว ฮับ เอ็นดาว พอออกกำลังกายเสร็จ หลบมาแดกเหล้า
อ๋อ เย็ดผม ขาปล่อยน้ำหนัก 57 ออกกำลังกายได้ 7 วัน 72 แดกจริงๆ เย็ดผมมันก็ถ้าปล่อยแล้วไม่ได้แกงรับเลย แล้วไม่รับพืชอีพี่กู
อันนี้มาตัน
มาตันไอ้หนูนุ้ย นี่มานี่ก็มาตันคนดีๆ คนใจดีๆ เป็นมึงเห็นไหมที่มันพรรคพวกท่านผู้ใหญ่ อันเย็ดผมมาตัน อันกูจะไม่โยกับผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่ไสว เมืองตรัง กูเป็นลูกน้องผู้ใหญ่ แต่แรกผู้ใหญ่ยังแมคโคร แต่ไหนกูพาไปอัน กูนำเองเป็นรถแมคโครผู้ใหญ่ อัน มาตันโยมึงเลย แต่กันไม่กันนั้นมึงเห็นไหม ที่ซ้อม 8 เดือนแล้วไม่เสร็จนั้น
รถผู้ใหญ่ นี่ซื้อใหม่มาทวงเราตบลูกตบลือ อันใหญ่โตมโหฬารโบเราชัดเจน อันถึงสมัยนี้ยุคนี้สมัยนี้มึงเห็นไหม โลกมันเปลี่ยนไปไอ้เท่ง โลกมันเปลี่ยนไป โลกมันเปลี่ยนไป มึงเห็นไหม เด็กสาวๆ สมัยนี้มาต้านอยู่ ปัญหามากมายเรื่องครอบครัว เรื่องลูก มีปัญหามากมาย เด็กสาวๆ สมัยนี้อยู่ อันสาวๆ ยุคสมัยนี้มันถือเสตอเป็นหลัก ไหนเสตอเป็นหลักพรือ หนึ่ง ต่อเที่ยว พอเที่ยวแล้วท้อง พอท้องแล้วแต่ง พอแต่งแล้วทุ่ม พอทุ่มไม่นัดเสร็จมาเริ่มเที่ยวต่อแล้ว พอเที่ยวแล้วหลบมา เที่ยวแล้วหลบมาท้อง หลบมาแต่ง แล้วแต่งแล้วทุ่ม พอทุ่มแล้วไม่นานก็เริ่มเที่ยว แล้วเริ่มเป็นพนันเด็กนะอยู่ อีลูกมันเลย อ๋อ แล้วสาวๆ สมัยนี้ หลวงราช อันนี้สาวๆ สมัยนี้แล้วแหลงน่ากลัวเป็น ไหนแหลงน่ากลัวพรือ น้ำแตกก็แยกทางกันนะเรา อันกี่วันทีเซเว่นไอ้ที่สามแยกก็ไอ้ต้น ไอ้ที่เขาในปั๊ม ปตท. อัน เย็ดผมกูหลบจากเล่นหนังที่คอนคืนนั้นมาถึงแวะเซเว่น เข้ามานอนที่เลิน สักตี 2 ครึ่งได้ หัวรุ่ง เย็ดผม อีสาวมันไม่รู้มาแต่ไหน สองคนมาถึงยืนหน้าเซเว่น ไอ้อีเลฟเว่น ไอ้ร้านสะดวกซื้อนะเท่ง อันนี้มายืนอยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่น ไอ้บ่าวนู้ขี่รถเครื่องเมาน้ำท่อมมาแต่ไหนไม่รู้มาถึงจอด เย็ดผมมันทักขึ้นทันที ว้าว เปรี้ยวปาก แล้วอีสาวมันตอบว่าพรือ ว้าว อยากแปลบ เย็ดแม่ เปรี้ยวปากกับอยากแปลบมันไม่รู้ตอนท้ายรถเครื่องไปนอนโรงแรมไหน คืนนั้นหลบมากับเจดกันเลยเนี่ย ลูกพี่เรา เราเนี่ย ไม่ เราแหลงแต่คุณงามความดี หลบมากับหลวงเจดกัน คืนนั้นมากันหลายคน หลบมาจากนคร เจดว่าดู ดู ดู ไปโขงแล้ว ดู ไปโขงแล้ว พออยู่พักแม่หม้ายมันไม่รู้ขี่รถมาแต่ไหนมาถึงจอดหน้าเซเว่นก็ทักขึ้นทันที ทักว่าพรือ ว้าว เปรี้ยวปาก แล้วแม่หม้ายอันตอบมาพรือ เฮ้า ไอ้ปากเปรต มีใครอยู่ที่นั่นบ้างครับ พี่หนูนุ้ย พี่เท่ง พี่นุ้ย พี่เท่งครับ พี่นุ้ย พี่เท่ง ใครไอ้หนูนุ้ย มึงแลดิไอ้หนูนุ้ย ใครมาเรียกป่านนี้แล้วแหลงกลางเรา มีใครอยู่แถวนั้นบ้างครับ พี่นุ้ยอยู่ไหม มึงอย่าบอกนายเท่งนะว่ากูอยู่ วู้ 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 วู้
ใช่ไอ้หนูนุ้ย
กูลองแลอีต่อหลุนนี่ อีต่อกูแลว่าในวัดนี้ยังหลุนได้มั้ง นั่น ไม่มาเลยวัดนี้จากมาตั้น นะครับ
พี่นุ้ยพี่เท่งครับ พี่นุ้ยพี่เท่ง พี่นุ้ยพี่เท่งครับ
อ้าว ว่าใคร กราบถวายบังคมฟ้าชายธรรมรัตน์ที่เคารพ
สวัสดีครับพี่นุ้ยพี่เท่ง
พันพรือน้องที่เข้ามาหาพี่นุ้ยพี่เท่ง มีความพันพรือมั่ง ให้พี่เท่งช่วยเหลือได้มั่ง
แล้วไซแต่พี่เท่งกัน แล้วไซไม่บอกว่าพี่นุ้ยอะ
เอาไปที่มึงเลยเหมือนกันให้กูอะ
อ๋อ พี่นุ้ยพี่เท่งครับ ผมก็อยู่ที่วัดนี้มาหลายวันแล้วพี่นุ้ย แต่วันนี้ผมได้รับข่าวจากพระนครภูประสานประเทศประกาศว่าฟ้าชายธรรมรัตน์อยู่ที่ไหน หนีวัดคืนสู่ประเทศด่วน ผมเองต้องกราบขอตัวพี่นุ้ยพี่เท่งออกจากวัดสัตตาธรรมเพื่อกลับไปยังพระนครภูประสานประเทศ แต่วันนี้ผมอยากจะมาบอกกับพี่หนูนุ้ย ไม่ใช่ผมจะออกไปคนเดียวพี่นุ้ยพี่เท่งครับ ผมจะมาชวนพี่ทั้งสองติดตามผมไปด้วย
ก็ไปเลยน้อง ไปในเมือง ไปเที่ยวกันในเมือง ไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนในขณะที่เดินทาง
ก็พี่นุ้ยพี่เท่งแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วเดินทางตามผม เดี๋ยวผมจะกราบไปนมัสการท่านอาจารย์ เนี่ยไปดับตัวดับผ้าเถอะน้อง เดี๋ยวพี่นุ้ยพี่เท่งได้ดับผ้าครับ พี่นุ้ยพี่เท่งครับ
กูเตรียมทันทีไอ้เท่งเอ้ย เหยียดผมไวๆ ที่มาอ้อ กุ้งกิ้งที่มาอ้อ ยาสูบค่อยไปขอ พอ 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 ไม่รู้เลยเท่งเอ้ย ยาสูบหลวงโลด กูสูบแต่ได้ม้วนแล้ว
มึงไปในเมือง
ออกเดินทางเยี่ยมพี่น้องประชาชน แลพี่น้องประชาชน เป็นห่วงพี่น้องประชาชน ให้อยู่ดีกินดี อันนี้ขอบคุณรางวัลมากมายที่มอบให้ อันนี้ขอบคุณ ยังอยู่กี่คนเลยนะ ลงหนัง ขอเสียงปรบมือดังๆ ทีพี่น้อง ต่อเดี๋ยวได้แลหนังคลื่นแล้ว
หนังคลื่นใหญ่ตะลุงปริญญา ศิลปินเพื่อประชาชน อววันตะโกจิตตวา อวลาอาจารย์ อวลาอาจารย์ ฮอว่าวันตะโกจิตตวาลาอาจารย์พระกุมารจรคืนหลัง ฮอว่ายังสิงหน พระโยคามาพำนักรอปักตนทั้งสามคนถอยพราก ฮอว่าจากศาลา คอยประจำนำหน้าพาสองพรายพระหน่อชายบุกใน ฮอว่าสายไพรสา ยังไม่ถึงประเทศเขตพระราชกังขาองค์ชาย ฮอว่าไว้สายดง จะกังขาองค์ชาย ฮอว่าไว้สายดง